เป็นการวิ่ง 400 เมตรชาย 4 รอบสนาม
จังหวะนี้เขาไม่ห่วงสวยแล้ว
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วไอ้หนุ่ย
ทุกสีเงียบ เงียบครับทุกสีเงียบเลยครับเข้าที่ ระวัง ไอ้ แล้วไปแล้ว แต่ว่าสีส้มมันแซงแล้วจะแซงไอ้จำแมวแล้วเน่าไม่ทันแล้วเน่าสีส้มแซงแล้วไม่เลย แซงสีส้มแหกโค้งใครแหกโค้งใครแหกโค้ง
ถลามีถลา
สีเขียวสีเขียวแซงสีเขียวแซงไหมสีเขียวตัดลูกแล้ว
หนึ่งนับด้วยนะนับด้วยนะหนึ่งรอบแล้วนะ
สีเขียว
เอ้ยช่วยกันนับด้วยนะ
มันตัดลูก
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วนะช่วยกันนับด้วยนะ
มันไปแล้วครับไปแล้วสีเขียวที่หนึ่งมาแล้วสีส้มมาที่สองสีชมพูมาที่สามสีเหลืองหมดแรงสีเขียวมาสีเขียวอีกหนึ่งรอบ
สอง ทิ้งให้ห่างสองคนทิ้งให้ห่าง
สีส้มไม่ไหวแล้วสีเหลืองแซงแน่แล้วบอกหมดแรงนะครับ สีเหลืองแซงห้วยสุดแซงแล้วห้วยสุด
วิ่งให้ห่างมาแล้วมาแล้วไอ้เขียว
จะทำเขียว จะแซงส้มได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหมได้ไหม
มาแล้วพล
สีเขียวหมดสีส้ม
รอบสามแล้วเร็วรอบที่สามพลเร็ว
ท้าย
ไอ้พลทิ้งให้ห่างทิ้งให้ห่าง
หนึ่งรอบ
หมดแรงแล้วไอ้พล
ไป อีกหนึ่งรอบสุดท้าย
เร็วเร็วแซงแล้วเร็ว
มีแรงมากใจมาให้หมด
แซงแล้ว
หนึ่งรอบสุดท้ายสีเหลืองแซงนะครับสีเหลืองแซงสีส้มควบแล้ว
เอ้ยประธานสีแอมโมเนียน้ำเนิมเตรียมกันยังเอ้ยเส้นชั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 ยเอ้ยเส้นชัยมาโถเส้นชัย เหลืองส้มเขียวเส้นชัยทำไมแกไม่มานี่วะ
หมดแรง
เฮ้ยเส้นชัยรอบตีมันต้องมาด้วย
แมวบอกที่บ้านยิ่งจะ